ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเคนนี่จะพาเข้าครัวนะครับ ทางช่องเคนนี่ไทยคุกแอนด์ทราเวลเลอร์นะครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ จะมาทำการหมักไก่แล้วนำไปอบนะครับเพื่อนๆ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้น้องเคนนี่จะมาทำการหมักไก่นะครับ หมักไก่ไว้นะครับ แล้วนำจะนำเข้าเตาอบนะครับ น้องเคนนี่จะใช้ในการหมักเป็นตัวเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วจะลองสูตรนี้ดูนะครับ นี่คือไก่นะครับที่น้องเคนนี่ซื้อมานะครับ เขาได้ทำความสะอาดข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการ อ่าผ่าตรงไก่ออกตรงกลางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการ หมักกันนะครับว่า เขาจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ครับพอเราผ่าไก่เสร็จออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการพลิกกลับด้านนะครับ เขายังมีหนังอยู่เลยเขายังมีขนอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ น้องเคนนี่เอาขนเขาออกก่อนนิดนึงนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะนำตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขา แบะนะครับ ดังก๊อกเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาแบนนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับเขาจะมี ตรงสันเนื้อไก่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะกดด้านนี้นะครับ ให้เขา กระดูกเขาแตกนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการนะครับ ดูนะครับ เขาจะออกมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ น้องเคนนี่จะทำการ หมักนะครับ เราจะ ไปดูส่วนผสมในการหมักไก่กันง่ายๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ครับ เรามาดูขั้นตอนในการหมักไก่กันเลยนะครับ น้องเคนนี่จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ไก่เราตัวใหญ่ เสร็จแล้วนะครับ น้องเคนนี่ปกติเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ แต่น้องเคนนี่ไม่มีเราใช้น้ำตาลทรายแดงแทนนะครับ ลงไปละลายนะครับเพื่อนๆ ละลายเขาให้เข้ากันนะครับ ให้เขา ละลายดีเลยนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะเติมขิงนะครับ ขิงสดแว่นนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด แว่นนะครับ เติมลงไปเลยนะครับ รากผักชีนะครับ ทุบหยาบๆ แล้วก็กระเทียมนะครับ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วย พริกไทยนะครับ พริกไทยทุบ หยาบๆก็ได้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำคนทุกอย่างให้เขาเข้ากันอีกรอบนะครับ เราจะหมักไก่ไว้นะครับ อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ค่อยนำเข้าไปเตาอบนะครับ หรือว่าย่างนะครับเพื่อนๆ แต่ในส่วนนี้น้องเคนนี่ก็จะหมักไว้ข้ามคืน ค้างคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ข้ามคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเคนนี่ก็จะนำเข้าเตาอบนะครับ สูตรนี้น้องเคนนี่จะใช้ในการเข้าเตาอบนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำไก่ลงไปนะครับเพื่อนๆ นี่คือไก่ที่น้องเคนนี่ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไก่ลงไปคลุกกับเขานะครับ พลิกด้านนี้ขึ้นมานะครับ เราจะนำ เนื้อซอสนะครับ ให้เขาเข้าตัวกับตัวไก่นะครับเพื่อนๆ นำขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ด้านหลังด้าน ให้เขา เขาลูบให้เนื้อตัวเขา เข้ากับซอส ครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูขั้นตอนอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำการแรปไฟแล้วก็พรุ่งนี้นำมาเข้าเตาอบดูนะครับ น้องเคนนี่จะ หมักเขาไว้ข้ามคืนเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ น้องเคนนี่จะทำการ ซอสสำหรับทา ตัวไก่นะครับ หลังจากที่เราอบนะครับ รอบที่สองเพื่อที่จะให้เขาดูสวยงามและก็เกรียมนั่นเองนะครับ เป็นซอส ผสมระหว่างน้ำมัน ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวกับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่ใช้ไปสี่ช้อนโต๊ะสำหรับทาตัวไก่นะครับ น้องเคนนี่ใช้น้ำมันหอยลงไปนะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่ น้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยนะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ คือในส่วนนี้นะครับ เราสามารถกะเอาได้นะครับ เพื่อนๆ น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งทั่วไปนะครับ ถ้าอยู่เมืองไทยก็สามารถซื้อได้นะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ละลายเตรียมไว้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่น้ำมันลงไปหมักไก่เพิ่มนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆ นี่คือหน้าตาเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำไก่นะครับ มาใส่สำหรับนำเข้า เราจะทำด้าน ด้าน ตัวท้องไก่นะครับก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สมุนไพรนะครับ ที่อยู่ใต้นี้นะครับ น้องเคนนี่จะทำ ซ่อนไว้ทั้งข้างใต้นะครับ ให้เขา ได้กลิ่นของสมุนไพรนะครับ เราจะไม่ใส่ลงไปในตัวไก่นะครับเพื่อนๆ เทราดลงไปเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะนำเข้าเตาอบนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ใน ในองศาที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เซลเซียสนะครับ เปิดไฟบ้านล่างบนนะครับ ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่นำเข้าเตาอบนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือไก่ ย่างนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ หมักข้ามคืนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครับน้องเคนนี่นำเข้าเตาอบนะครับ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เรามาดูรอบแรกกันนะครับ ยี่สิบ นาที ต้องคอยเช็คนะครับเพื่อนๆ กลัวไก่จะไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ น้องเคนนี่ก็นำไก่ออกมาจากเตาอบนะครับ รอบแรกนะครับเพื่อนๆ เราจะทำการกลับด้านไก่นะคะเพื่อนๆ นี่คืออ่าไก่นะครับ เราจะทำกลับด้านเขานะครับ พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ว้าว หน้าตาออกมาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะอบเขาต่อไปนะครับ ประมาณอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ อีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบนะครับ ในส่วนนี้นะครับน้องเคนนี่จะใช้นำซอสที่อยู่ด้านใต้เตาอบนะครับ ออกไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเริ่มจะไหม้แล้วนะครับ ครับเรามาดูการทำสูตรน้ำจิ้มแจ่วสำหรับไก่ย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่นะครับ จะใส่น้ำซีอิ๊วขาวนะครับ สี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับจะตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้องเคนนี่ทำสองช้อนชานะคะ คนเขาให้เข้ากันนะครับ ให้เขาละลายนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำมะนาวนะครับปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบหวานชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ดก็ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วคนต่อไปนะคะให้เข้าเข้ากันนะครับเริ่มลงตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่พริกป่นลงไปนะครับ น้องเคนนี่ทานไม่เผ็ดใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับเป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วง่ายๆนะคะเพื่อนๆ อืม เริ่มหอมแล้วนะครับ ครับ รสชาติน่าจะใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มแจ่วง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทานคู่กับไก่ย่างนะครับ อืม ได้แล้วครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ง่ายนิดเดียว และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะใส่ผักชีต้นผักชีลงไปนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่คือน้ำจิ้มแจ่วสำหรับไก่ย่างนะครับ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเลยนะครับ สูตรนี้ น้ำลายไหลนะครับ เดี๋ยวเรารอไก่สุกนะครับ เรามาชิมรสชาติกันนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ หลังจากเรานำไก่ออกมานะครับ จากเตาอบนะครับ รอบที่สองนะครับ หลังจากกลับด้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้องเคนนี่จะทาด้วยซอสน้ำผึ้งนะครับ เพื่อที่จะให้อ่าเขากรอบดูสวยงามนั่นเองนะครับ น้องเคนนี่จะทาด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ การที่เราทานะครับ ก็เพื่อว่าเราไม่ให้เนื้อไก่เขา ไหม้นะครับ เพราะน้ำผึ้งนี้เขาจะทำให้เนื้อไก่ ไหม้นะครับ เวลาเป็นน้ำตาลนะครับ เราจะต้องอทาทีหลังนะครับเพื่อนๆ เราจะทาซอสนี้ลงไปนะครับ สำหรับซอสน้องเคนนี่ได้ ทำการ ส่วนผสม โชว์ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ทาให้ทั่วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะนำส่วนนี้เข้าไปอบอีกรอบนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาทำการกลับด้านไก่อีกรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ ดูนะครับว่าไก่เขาจะออกมาหน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำการนำเข้าเตาอบอีกรอบนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ครับเมื่อครบ สิบ นาทีนะครับ น้องเคนนี่นำไก่ออกมาอีกรอบนะครับ เราจะทำการกลับด้านนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทาด้วยซอสน้ำผึ้งอีกรอบนะครับ อืม แต่หนังเขาก็สวยอยู่นะครับ ด้าน อีกด้านหนึ่งแสดงว่าเตาอบน้องเคนนี่ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ครับ แต่น้องเคนนี่เดี๋ยวจะทา น้ำผึ้งไป อีกรอบนะคะเพื่อนๆ ซอสน้ำผึ้งนะครับ เพื่อที่จะเข้า น้องเคนนี่คิดว่าคงจะไม่ คงจะเข้าไม่นานนะครับ ให้หนังเขากรอบก็พอนะครับ เขาน่าจะเริ่ม ได้แล้วนะครับ อืม หอมมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ยังไม่ สูตรไก่ย่าง ห้าดาวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ครับ หลังจากนั้นน้องเคนนี่จะนำเข้าเตาอบอีกรอบนะครับ เพื่อให้หนังเขากรอบนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอ้ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือไก่ อบนะครับ ที่น้องเคนนี่ทำนะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นนะครับ น้องเคนนี่จะนำไก่ลงมาตัดนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเรามาหั่นไก่กันนะครับ เห็นไหมครับ น้องเคนนี่ ทาตรงนี้เยอะเกินไปนะครับ เขาจะออกเกรียมๆนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ ดูหนังเขา กรอบนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่อบ ไฟแรงไปนิดนึงนะครับ ด้านนี้เดี๋ยวยังไงเรามาดูขั้นตอนการหั่นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจัดจานพร้อมเสิร์ฟนะครับ จะตัดตรงกลางเลยนะครับ อืม เป็นไงบ้างครับ หน้าตา น่าทานไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะสับพร้อมเสิร์ฟนะครับ ครับไก่ย่างห้าดาวนะครับ หรือไก่อบหมักซอสสมุนไพรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่อบนะครับสไตล์น้องเคนนี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานอยู่นะครับเพื่อนๆหอมมากเลยครับ ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ต้องใช้เวลาในการอบนะครับ แต่ถ้ามีเตาถ่านก็สามารถย่างได้นะครับเพื่อนๆ แต่ต้องคอยระวังนะครับ เตาอบน้องเคนนี่ค่อนข้างแรงนะครับ ไม่เกรียมไปนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าทานอยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ เคนนี่ Thai Cook and Travelers Hi dear friends, thank you for watching and I hope you enjoy my video and I hope you try out my recipe. Very easy, try it out and have a nice day. Liebe Leute, vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. Hope to see you again next video นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ Kenny Thai Cook and Travel ครับผม ลาไปก่อนครับวันนี้ bye bye. Have a nice day.